สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพามาดูนะครับว่า ในการที่เรามีที่เล็กๆนะครับอันนี้แค่หนึ่งงานแล้วก็ผมพยายามที่จะ สร้างอาหารเองโดยการปลูกพืชผักผลไม้ที่เราสามารถ ปลูกได้ง่ายๆนะครับแล้วก็สามารถกินเองได้โดยที่ ไม่มีสารพิษนะครับ ปลอดภัยก็คืออยากกินก็มาเก็บกินได้เลย เนี่ยครับอันนี้เป็น จากที่เรามาอยู่เนี่ยก็ประมาณสัก6 เดือนนะครับจริงๆประมาณสัก6 เดือนแหละที่เข้ามาอยู่จริงๆนะครับ ก็เริ่มร่มรื่นนะครับมีต้นกล้วยเนาะ เริ่มมีเครือนะฮะอันนี้เป็นกล้วยหอม กล้วยหอมก็ออกเครือแล้วนะครับ ผมตัดปลีเรียบร้อยแล้ว อันนี้เนี่ยเป็น watercress นะครับเนี่ยเพื่อน watercress เนี่ย อันนี้กินได้ เราเอามากินกับสลัดนะแต่ว่าอันนี้เนื่องจากว่ามันมี น้องหมาที่บ้านนะครับก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ ก็เลยปลูกไว้เป็น ไม้พืชคลุมดินแล้วก็ประดับนะครับก็สวยแต่จริงๆมันกินได้นะครับเนี่ย โอเคมาดูแปลงนี้เนี่ย นะครับแปลงนี้เป็นคอสนะครับ ให้เป็นคอสแดงนะแต่ก็คือเราเพิ่งทดลองปลูกนะครับ มันดินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะต้องปรับดินอีกนิดนึงก็เนี่ยแต่ว่าก็ โอเคนะครับถ้ากินเองก็คือ ได้เลยอันนี้ผมรอให้มันโตอีกนิดนึง นะมีมะเขือนะครับ ฝั่งนี้ผมปลูก ดอกแครนะครับแคเตี้ย มาดูใกล้ๆกันนิดนึง แคเตี้ยนะครับ อันนี้เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ก็คือเดี๋ยวทยอยเก็บกินได้นะครับเนี่ย เราเอาไปลวกนะครับก็ ผสมกันหลายๆผักแล้วกันเนาะมันมีหลายผักนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมยังไม่เก็บ เดี๋ยวรอมัน เนี่ยจะปล่อยให้มันร่วงไปก่อน รอมันหลอกออกอีกชุดใหญ่ๆเนาะตอนนี้กำลังมีดอกแบบเนี่ยครับ สังเกตเนี่ยกำลังมีตุ่มดอกขึ้นมาเต็มเลย แปลงนี้เป็นมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศกับ อันนี้ ถ้าต้นเนี้ย เป็น Cape gooseberry นะครับหรือ good cape berry น่าจะ Cape gooseberry อันนี้ที่มันเป็นเหมือนมะเขือเทศแล้วมันเป็นเหลืองๆอะนะครับ อันนี้ก็เราก็ปลูกทั้งแปลงเลยเนี่ยผมกำลังทำ ตัวให้มันยึดนะครับต้องผูกนะ ต้นเขาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวถ้ามันออกเนี่ยอันนี้เริ่มออกดอกนะครับเพื่อนๆเนี่ยเริ่มออกดอก นะฮะเดี๋ยวเราเก็บกินได้แล้วครับเนี่ย ในแปลงนี้มีมะเขือด้วยนะครับมะเขือ เนี่ยเรามีมะเขือเนี่ย อันนั้นกำลัง นะครับเป็นลูกแล้วมะเขือ อันนี้ก็ได้พันธุ์มาจาก ที่ข้างๆเขาปลูกไว้แล้วเขาก็ ลูกมันเน่าหล่นนะครับเราก็เลย ขอเขาเก็บมานะครับแล้วเอามาเพาะ ดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ผมมีโหระพานะครับเห็นไหมอันนี้เราก็เก็บได้นะครับอันนี้ผมไม่ค่อยได้ทำอะไร ตรงนี้กระถาง เคปกูดเบอรี่ เนี่ยครับเพื่อนๆมะเขือเทศเรานะเนี่ย เยอะแล้วครับเนี่ย ก็คือ เราทำใช้ ประกอบอาหารเนี่ยมันไม่ได้ใช้เยอะนะครับอันนี้ผมก็เก็บไปไว้ในตู้เย็น เนี่ยมีกินได้เลยครับเนี่ยหนึ่งต้นเนี่ยออกเป็นสิบสิบลูกเลย แล้วนี่ผมมีเป็นแปลงเลยนะ อันนี้กล้วยหอมนะครับกล้วยหอมทอง มีกี่หวี1 2 3 4 5หวีนะครับ อันนี้ต้องมีไม้ค้ำแหละเดี๋ยวต้องค้ำเสาร์อาทิตย์นี้ โอเคแล้วฝั่งนี้เรามีอะไรบ้างดูอีก อันนี้มีพริกนะครับพริกกำลังออกดอกครับอันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยง เดี๋ยวผมก็จะมีพริกกะเหรี่ยงไว้กินแล้วนะครับ เนี่ย ออกดอกแล้วนะครับเดี๋ยวได้เก็บ แล้วก็อันนี้เป็น แปลงมะละกอนะครับมะละกอเดี๋ยวพาไปดูมะละกอนะครับมันออกลูก2ต้นตรงหน้าบ้านเนี่ยออกเยอะแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวปลูกเสริมนะครับ โอเคแล้วแปลงนี้เป็นแปลงมะเขือโดยเฉพาะนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม มะเขือเยอะเลยนะครับอันนี้วันนี้จะเก็บไปกินกับน้ำพริก แล้วผมก็ปลูกดอกไม้แซมไปด้วยเพราะว่า เราดูในคลิปแล้วเขาบอกว่า ไอ้ตรงมะเขือตรงนี้นะครับมัน โทษทีไอ้ตรงดอกไม้พวกนี้ มันก็คือป้องกันแมลงเนื่องจากมันมีกลิ่นนะครับ เนี่ยอันนี้เยอะเลย โอเคเนี่ยครับ แปลงเยอะเลยครับตรงนี้ เนี่ยเยอะมากนะครับ สังเกตเนี่ยวันนี้ผมจะเก็บนะครับ เนี่ยแค่นี้ครับเก็บกินได้เลยเพราะว่า มะเขือเนี่ยมันอยู่นานนะครับมันเป็น พืชที่อยู่นานเหมือนกันนะ กี่เดือนผมไม่แน่ใจแต่หรืออาจจะเป็นปีก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้ต้นกระเจี๊ยบนะครับต้นกระเจี๊ยบเนี่ย เมื่อเช้าผมเก็บไปแล้วนะครับเนี่ยสังเกตเพื่อนๆดูลูกเนาะ ลูกมันใหญ่มากนะครับ เนี่ยใหญ่มาก เนี่ยดูลูกฝั่งนี้ นะฮะ ใหญ่อันนี้ผมเก็บไว้ทำพันธุ์นะ นี่เรามีหลายแปลงเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรามีฝั่งนี้ด้วย นะฮะฝั่งนี้ เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับแล้วก็เก็บไปทำเป็นผักเนี่ย เป็นผักได้เลยนะ อร่อยด้วยนะครับ จะกินสดหรือว่าเป็นแบบจิ้มน้ำเป็นลวกแล้วก็เอาไปจิ้มน้ำพริกได้เลย ฝั่งนี้ก็ โอเค จริงๆอันนี้เป็นต้นที่กินได้เหมือนกันนะครับตำลึงหวาน หรืออ่อมแซบนะครับแต่อันนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ แล้วก็ผมก็มีตำลึงนะฮะ ผมมีตำลึงเนี่ยริมรั้วเนี่ย เก็บกินได้นะครับ ของกินเยอะ แล้วมุมนี้ผมก็มี คะน้าเม็กซิกันนะครับหรือว่า ชายาเนี่ย นะครับ หรือต้นผงชูรสเนี่ยก็คือยอดมันเนี่ยเราเอาไปลวก นะครับอร่อยเลยแหละนะครับเป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่ปลูกไว้ที่บ้านแล้วก็ไม่ต้องดูแลมันเยอะครับ โอเคเรามาดูข้างหน้าบ้าง มีอะไรที่แบบเก็บกินได้อีกนะครับ อันนี้เป็นซุ้มถั่วพู เดี๋ยวมาดูที่ว่ามันมีไหมนะฮะ อันนี้มีดอกเยอะเลยนะฮะ ถั่วพู แต่ว่าหาลูกไม่ค่อยเจอนะครับมันไม่ค่อยเป็นลูก กำลังส่องอยู่มีไหม พันแบบเน้นใบนะครับอันเนี้ย ไม่ค่อยมีลูก เน้นใบเลย เดี๋ยวดูทางนี้ดิ นี่ครับเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวได้เก็บนะครับอันนี้นานๆได้เก็บทีหนึ่งนะ เนี่ยอันนี้กำลัง เห็นไหมฮะกำลังออก น่าจะล็อตนี้น่าจะเยอะครับ ล็อตนี้น่าจะเยอะแหละแต่ว่าถั่วนี่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับมันหงิกหมดเลยแล้วมันก็ ไม่เป็นลูกโอ้อันนี้ครับดอกเยอะมากครับท่านผู้ชม เพื่อนๆดอกเยอะจริงๆ แล้วก็ฝั่งนี้ผมก็ปลูกกระเจี๊ยบเหมือนกันนะฮะ เห็นไหม กระเจี๊ยบทั้งหมดเลย ซึ่งเรา เก็บกินได้นะครับก็คือประมาณวันสองวันปกติผมเก็บทุก2วันอ่ะก็ได้ประมาณ แบบ กล่องใหญ่ๆเลยครับ แล้วก็เราแบ่งกินได้2วันเนาะ โอเคแล้วก็อันนี้เป็นพวกผักแพรว สะระแหน่นะครับยังไม่งาม อันนี้เนี่ย ผลไม้นะครับมะเฟืองกำลังออกดอกเลยเนี่ย อันนี้ปลูกประมาณ2ปีนะครับ เนี่ยครับมะละกอทุกท่าน อันนี้ภูมิใจมากเลยนะฮะ ปลูกแล้วมันก็ ช่วงแรกน่ะไม่มีน้ำนะครับก็ปลูกทิ้งไว้เลย อันเนี้ย จะบอกว่า2ปีแล้วนะฮะ คือ2ปี แล้วตอนเรามาอยู่เนี่ยเราก็รดน้ำมันนะครับเห็นไหม อันเนี้ย ผมลองกินไปแล้วมันมีลูกหนึ่งที่สุกนะครับ อร่อยเลยแหละนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรลูกน้ำเต้านะครับ คือลักษณะคล้ายๆฟักอะเนาะเนี่ยครับมันกำลังออก ก็เอามาลวก กินกับน้ำพริกได้นะครับ นะครับ อันนี้เป็นอาหารที่เราสามารถหาได้ ในสวนของเราจริงๆนะครับ โดยที่ลดภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องผัก ตอนนี้ผมแทบไม่ได้ซื้อผัก แล้วก็เราสามารถที่จะ กินผักที่มีความปลอดภัยนะครับ ลองดูนะครับ เผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ ในการปลูกผักกินเองนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ